สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพลเด่น เก้าสิบเก้า ครับวันนี้ก็ยังมีเสียงหมากวนนิดนึงครับ ก็วันนี้ไปซื้ออ่าไป คอมพิวเตอร์มาสองตัวนะครับ ก็มาจาก อุ้ย มาจากไม่ไกลไม่ไกลจากจากบ้านนะครับ ก็ อ่ายังไม่เห็นว่ามันเท่าไหร่ครับ ก็เจอกันทางใน Facebook นะครับ ก็ ดีน้องที่เขา ลงขายนะครับ ก็เลยติดต่อซื้อมานะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ บอกเลยว่าซื้อกันแบบ วัดดวงนะครับ น้องก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ แต่เราก็อย่างที่เราบอกแล้วว่า ซื้อกันตามสภาพนะครับ ราคาก็ไม่ต้องบอกกันนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ซื้อกันมาเป็นแบบเหมือนเป็นอะไหล่ซะมากกว่า ก็ ขอยกออกมาก่อน เพราะมันก็ยังไม่เห็นนะครับภายในเป็นยังไงนะครับ แต่อาจจะต้องเอามาอาบน้ำนะดูแล้วนะครับต้องอาจจะต้องเอามาอาบน้ำอาบท่า แบบเครื่องก่อนๆนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นไหมนะเดี๋ยวผมจัดกล้องแป๊บหนึ่ง ว่ากล้องมองเห็นไหมอ่ะโอเคยังเห็นอยู่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นแรม แรมตัวนี้ก็ ดูเอาแค่อายุแรมแล้วกันนะครับอายุแรมอยู่ที่อ่า ที่เขียนโค้ดติดไว้วันที่ยี่สิบเก้าครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือน เดือนเก้าสองพันสิบ ตอนนี้สองพันยี่สิบ สิบปีครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกิกนะครับพูดถึงว่ากี่ เอ็ม บี นะครับ กิกก็ต้องคุยนะครับ พูดกันเป็น เอ็ม บี ดีกว่านะครับ มาภายในนะครับตกลงกันแล้วว่าไม่มีฮาร์ดดิสก์นะครับ แต่เราก็จะมีแรมเขาก็จะมีแรมมาให้เราหนึ่งตัวภายในนะครับ ก็ภายในนะครับมีเครื่องเล่น ดี วี ดี มีอ่าตัวภาคจ่ายไฟนะครับแล้วก็ ซี พี ยู ยังอยู่นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวขอดูแรมต้นขั้วก่อนนะครับว่าแรมกี่เท่าไหร่ เมนบอร์ดของอ่า Acer นะครับ P พี ห้า เค พี แอล นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกอ้าวมาดูแรมต้นขั้วว่า ได้ประมาณเท่าไหร่ครับกี่กี่ อ่ากี่ เอ็ม บี หนึ่งจุดแปด ก็ อืม ประมาณ ห้าหนึ่งสอง ไอ้ห้าสองหกโอเคห้าสองหกได้ได้ครับ ห้าสองหก เดี๋ยว ใส่ยาก ไม่ใส่ผิด ไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อนกลัวจะใส่ผิด นะครับมา โอ้ถูกแล้วถูกแล้ว จะฝืดฝืดนิดนึงโอเค แล้ว อืม โอเคเอาละครับ ก็ตัวนี้ก็ห้าสองหกนะครับ โอเคหน่วยความจำไม่มีนะครับพัดลมมีให้อะไรลวกแรกๆ อะไรวะ อะไรวะ ล่วงเข้าไปขัดเนาะ น่าจะเป็นหน้ากาก อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คงจะเป็นชิ้นส่วนนี้แหละ อ่า น่าจะเป็นหน้ากากหน้านะความรู้สึกน่าจะเป็นหน้ากากหน้าครับ ก็ชุดแผงหน้าชุดควบคุมชุดหน้ายังอยู่ครับ ก็โอเคตามสภาพตามราคาที่เราคุยกันไว้ครับ ซื้อของผมไปซื้อก็จะไม่มีติครับดูกัน แล้วก็ราคาคุยกันแบบชัวร์ๆครับมาดูตัวใน ตัวนี้น้องเขาก็บอกว่าโอเคมันก็ยังเปิดเครื่องได้ครับ ดึงจังครับ โอเคดึงก่อน ขอดึงก่อน อาจจะโดนกระทบกระเทือนเล็กน้อย ก็เลยทำให้เปิด ยากนิดนึงโอเค มา ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีแรมนะครับตัวนี้ไม่มีแรม ตัวนี้ก็จะเป็น Acer เหมือนกันนะครับไม่มีแรมครับ เอ่อก็ มีสาย SATA ถอดถอดสาย SATA เครื่องเล่น ดี วี ดี ยังอยู่นะครับชุดชุดหน้าอยู่ อ่าแรมไม่มีนะครับเหมือนเดิมก็คือน้องเขาให้แรมมา สองตัวนั้นแล้วนะครับ ก็ขนาดอ่า ถอดตัวนี้เสียไปหนึ่งอันนะครับตัวล็อกตัวล็อกอันนี้หักนะครับล็อกของเอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ โอเคหนูนี้ไม่ตัดสายไฟนะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปเอ่อลองเทสนะครับว่าจะ เปิดขึ้นมาติดไหมครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ